สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรทุกคนเด้อครับเด้อ เช้ามื้อนี้เป็นเช้ามื้อวันที่สองพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปตลาดนัดโคกระบือพี่น้องบ่ได้ไปถ่ายคลิปตลาดนัดบ่ได้ไปสอบถามราคา งัวในตลาดเลยพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามันฝนตก ฝนตกแรงก็บ่ไปพี่น้อง ลางเที่ยไปฮอดลางเที่ย งัวควายพ่อค้าเพิ่นก็บ่เอามา เพราะว่าฝนมันตกก็บ่ได้บ่ได้ไป เลยมา ให้อาหารให้หญ้างัวนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น วันพฤหัสพี่น้อง ตลาดอยู่ หลักเจ็ด คันฝนบ่ตกก็สิไปอยู่พี่น้องมื้ออื่น ไปตลาดหลักเจ็ด ไปสำรวจราคางัว ผู้ใดต้องการอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ไปเด้อพี่น้องเด้อทางตลาดหลักเจ็ดเพิ่นสิเปิดทุกมื้อวันนั้นพฤหัสเด้ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันพุธพี่น้องวันพุธ ตลาดเพิ่นอยู่ทางพู้นเด้ทางกุดเรือคำ ตลาดวันพุธ เพิ่นเปิดทุกมื้อวันพุธ กุดเรือคำพี่น้อง ตลาดงัวมันก็มีอยู่ทุกมื้อล่ะพี่น้องมีอยู่ทุกมื้อแต่ว่ามันหั้นบ่อยู่หม้องเดียวมันก็ย้ายย้ายย้ายกันไปพี่น้อง มันอยู่ตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมันก็บ่ตรงกัน คันเฮ็ดตรงกันแล้วบ่มีคนไปซื้อไปขาย แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้ไปดอกพี่น้องบ่ได้ไป ฝนตก น้ำแกงขึ้นแล้วฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ตก เบิดคืนสอดแจ้ง มันผัดไกลโพ้นอยู่กุดเรือคำพู้นแล่นรถไปหกสิบเจ็ดสิบโลหกสิบโลบ่ ประมาณหกสิบห้าสิบหกสิบนี่แหละมันไกลมันก็ไปไกลหลายก็บ่ไหวก็เลยบ่ได้ไป เลยว่าบ่ไปจักมื้อวานก็บ่ได้ไปมื้อวานก็ได้พี่น้องมื้อวานตลาดนาล้อม มื้อวานเป็นมื้ออั่น ทำบุญพี่น้องเพิ่นวันอาสาฬหบูชามื้อวานนี่ก็ไปวัดบ่ได้ไป มื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกมื้อนี้มันมันฝนตก รอเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องผู้ใดรอเบิ่งราคางัวราคาควายก็รอมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ ไปดอกพี่น้องมื้ออื่นก็คิดว่ามันสิจางแหน่ล่ะฝน มันอยากเบาแหน่แล้ว มื้ออื่นจั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งพ้อจั่งไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกมันบ่ได้ไป ก็เลยพามาเบิ่งงัวในคอกนี่ล่ะ ให้หญ้ายามมื้อเช้า ตัดให้กินพี่น้อง ฝนตกมันสิปล่อยบ่ได้ดอกปล่อยไปมันก็สิไปเล็มมันก็สิฝนตกคนไปเลี้ยงก็สิหนาวแหล้ว บ่ได้ไป ใส่หญ้าตัดมาให้กินเอา สำหรับคนที่บ่มีหญ้าปลูกไปหาตัดนำไร่นานำคันนาคนก็ระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อระวังแหน่ ระวัง ยาฆ่าหญ้านั่นล่ะเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าอย่าไปใกล้เด้ ไปใกล้แล้ว ให้ได้กินยาฆ่าหญ้าเข้าไปแล้วแท้งได้เลยลูกอะ แต่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องฝากพี่น้องไว้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ ยังบ่ค่อยเข้าใจพี่น้องอันมี เอฟ ซี ทางพุ่นล่ะพี่น้องทางน้ำพอง เพิ่นโทรมาเล่นนำอยู่เพิ่นว่าทางน้ำพองนั่น งัวตายพี่น้อง งัวตายท้องไข่อึงดึงอยู่นอนอยู่ หาสาเหตุบ่พ้อว่ามันตายญ้อนหยัง ก็เลยให้เอาเขาเจ้าเอาไปคั่วพี่น้อง ไปคั่วแล้วในโพนมันมีตั้งแต่อันเสือกฟาง เสือกฟางมัดเฟืองนั่นพี่น้องเสือกแนวมัดเฟืองนั่น แนวเพิ่นมักง่ายเพิ่นแก่แล้วเพิ่นถิ้มไว้นำคอกงัวโลดเนาะ งัวเห็นมันกินเข้าไป กินเข้าไปแล้วมันไปอัดสามสิบกีบมันพี่น้องมันย่อยบ่ได้มันท้องไข่ตาย พี่น้องผู้ใดเลี้ยงควายเลี้ยงงัวมือใหม่ระวังเด้อพี่น้องเด้อ เสือกมัดฟางนี่สำคัญพวก ถุงพลาสติกบ่นั่นล่ะเศษพลาสติกพวกเศษอิหยังก็ขยะต่างๆน่ะคันเห็นมัน ทำอันนั้นอย่าให้งัวไปกินเด้อพี่น้อง งัวกินแล้วมันไปอัดสามสิบกีบมันตายเด้ เห็นเขาเจ้าโทรมาหาหลายคนทุกคนว่า เห็นอันอันเช็ดนี่เห็นอันเขาเจ้างัวเขาเจ้าตาย เขาเจ้าฮ้องไปเบิ่งว่ามันตายด้วยสาเหตุหยังเราก็บ่รู้จักเพิ่นว่า บัดเขาเจ้าเอาไปคั่วเบิ่งพู้นพี่น้องในโพนมันมีตั้งแต่เสือกฟาง เสือกมัดฟางนั่น กองเอเล่อยู่ในโพนมันมันก็ตายตั่วเพิ่นว่า คันผู้ใดอั่นใช้ฟางก็เก็บดีๆเด้อพี่น้องเด้อเสือกมัดฟางเด้ อย่าไปให้อั่น ถิ้มไว้ทั่วทีปเด้ให้เมี้ยนไว้เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นพี่น้องเอาไว้มัดหั้นมัดนี่อย่าไปถิ้มไว้ให้งัวกิน ถิ้มไว้ให้งัวกินแล้ว ตายเดะงัวที่เพิ่นโทรมาเล่นนำเพิ่นว่าทางน้ำพอง แฟนคลับทางน้ำพองโทรมาว่าฝากเตือนพี่น้องแหน่เด้อเพิ่นว่า ทางบ้านผมตายหลายตัวเด้ว่าซั้นญ้อนเสือกฟางนี่ว่าซั้น ระวังพี่น้องระวัง ใช้แล้วลูกอยู่เรือนมันก็มักคือหยังนี่ มักจากถิ้มไว้นำหน้าคอกผมร้ายเรื่อยอยู่ลูกอยู่เรือนก็ได้ เอาไปคล้องไว้นำหลักเสารั้วจั่งซี้พี่น้องนี่เฮ็ดแล้วคล้องไว้เก็บไว้นี่ ไว้ถ้าใช้ประโยชน์นี่เราอย่าเอามาอั่น เราอย่าเอามาอั่น ให้อั่น งัว ให้งัวกิน คันมาเอาเราเอาไว้มาให้งัวกินแล้ว มันสิตายหั้นแหล้ว ตัวหนึ่งก็บ่แม่นน้อยน้อยบาทตัวหนึ่งมันก็หลายหมื่นอยู่ สิมาตายญ้อนอั่น เสือกฟางก็บ่เป็นท่าเดะพี่น้อง เพราะว่าหลายคนก็ตายอยู่กับอันคอกคอกโลมๆคอกจมๆขี้บ่ออกจักเที่ยนั่นก็ บ้านผมก็รออาญาอยู่ผู้หนึ่งพี่น้องรออยู่ว่าสิได้ครัวอยู่ว่าซั่น คอกบ่เมี้ยนจักเที่ยคอกมันโลมบ่เอาขี้ออกจักเที่ยพัดแต่เลี้ยง บาดนี้น้ำฝนมามันไหลเข้าไปบาดนี้มันก็โลมบาดนี้ งัวไปเหยียบจำขา แล้วบาดนี้งัวเพิ่นงัวเฒ่าพี่น้องงัวมันเฒ่า บืนบ่ออก บืนขึ้นตมบ่ได้ก็ ก็ได้เอารถไปดึงขึ้นพี่น้องก็สิก็สิได้ปาดคือกันนี่ก็ได้ อันเลี้ยงสัตว์อะก็อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อรักษามันดีๆเด้อดูแลสุขภาพมันให้มันอาหารมันอิ่มมันพีเด้ อันเลี้ยงมันอ้วนมันอ้วนมันพีแล้ว มันก็ให้ผลผลิตเรา คันเราเลี้ยงแบบอึดอยากๆให้กินแบบทรมานนั่น มันก็บ่ใหญ่กับเราเดะ ฝากไว้พี่น้องสำหรับมือใหม่ ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ๆยังบ่ค่อยเข้าใจวิธีการเลี้ยง ก็ดูแลสุขภาพเพิ่นนำ มันเจ็บเป็นอุ่นบ่หน้าฝนนี่แฮ่งหลายยุงแฮ่งหลายพี่น้องยามฝนนี่ยุงหลาย จูดไฟเอาพี่น้องคันผู้บ่มียาฉีดก็จูดไฟเอาคันผู้มีทุนหลายก็เอามุ้งเอาแยงเขียวน่ะมาเฮ็ดมุ้งเฮ็ดหยังให้เพิ่น หรือว่ายากันยุงมาจูด จูดไว้ห่างๆยากันยุงก็ได้อย่าจูดไว้ใกล้ใกล้มันเด้ อันนั้นมันจูดไว้ใกล้มันมันหยำกินเบิดเด้ พี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนจักหน่อยก็วิดดอก อย่าลืมเพิ่งลืมเข้า อีกสองสามเดือนข้างหน้าพู้นน่ะวิดฝน แมงช่วงนี้ยุงหลายแมงมันก็หลาย หายาหาน้ำหมักมาฉีดพี่น้อง ป้องกันไว้ แต่เก่าก็เคยบอกสูตร สูตรอยู่พี่น้องสูตร ไล่แมลงไว้อยู่แต่ช่วงลำปีใหม่ๆนั่น ช่วงนี้ลำปีมันอยากห่างแหน่แล้วคนก็อยากละเลยพี่น้องบ่อยาก บ่อยากระมัดระวังลางคอกเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ ลางคอกก็ปล่อยไปตาม ธรรมชาติโลดพี่น้องลางคอกเพิ่นเฮ็ดก็ได้แต่ของผมก็บ่ค่อยมีแมงวันดอกมีก็บ่หลาย ก็แต่เก่าฉีดฉีดพ่นเรื่อยอยู่ อันสมุนไพรน่ะ ช่วงนี้ก็ห่างๆจักหน่อย ก็ยามมื้อแลงมาก็สุมไฟเอาพี่น้อง ดูแลสุขภาพสัตว์ดีๆเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้พี่น้องสำหรับมือใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ